สวัสดีค่ะ วันนี้JuthaChanel ก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวงานวิสาขบูชานะคะ เชิญชมไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สังฆยังภะคะวันตัง สกะ
พาทุกท่านมาไหว้พระกันนะคะ
เว ตุก ปัปปนา
มาขอพรกันนะคะ
พระภูเตปฏิกันหาตุ สังฆาตังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สวากโต
ขา โตภะคะวะตาธัมโม
พามาดูรอยพระพุทธบาทค่ะ
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
มาอธิษฐานด้วยกันนะคะ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคนมะกะรังกะโรมาเส
พามาไหว้หลวงพ่อ
นะ โม
วัดต่างๆนะคะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
พามาอธิษฐานขอพร
อะระหะโต
พระพุทธเจ้าต่างๆกันนะคะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกะโรมาเส
พระพุทธชินราชค่ะ นี่พระพุทธชินราชนะคะ
ภะคะวันตังเอ
มาขอพรพระพุทธชินราชกันนะคะ
วังกัลยาโน อิติสันโต อภุกโต อิติปิโสภะคะวา
มาขอพรพระพุทธโสธรกันนะคะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน
มาขอพรกันนะคะพระพุทธโสธร
สุข โต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ภะคะวา ต
รถติดครับ
ิ
หันธมยัง
เลิกงานพอดี พาหลานน้อยมาด้วย
พุทธาภิกิติงกโร
พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะ หัสสมิทัสโสวะพุทโธเมสามิเกสโร
ค่ะมาทำบุญกันนะคะ
พุทโธ
ทำบุญถวายผ้าป่ามหากุศลกันนะคะ
โล กัสสะคาตาจะวิทั
กันนะคะ
ตา จาริตัสสะเม พุทธัสสะ หังพิยังเทมิสริรันชีวิตันติทัง วันทันโตหังจาริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัน
กาลันตะเรสังวริตุงวพุทเท
พาทุกท่านมาไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะคะ
หันธมยังธัมมานุสติทยังกโรมาเส
อธิษฐานด้วยกันค่ะ
วาคา
ขา
โตภะคะวะตา
ร่วมฟังเทศน์กันนะคะ
ธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติ
หันธมยังธัมมาภิกิติงกโรมาเส
สวากขาต
ตัต
ตาทิคุณโยกวเจนะไสโย โยมาคปาคปริยติวิโมกเภโท ธัมโมกุโลกปัตนาตถตาวิหารี
ร่วมฟัง
วันทาม
สวดมนต์กันนะคะ
หา ต มะ วรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุต มา ทุติยานุสติทานังวัน
พาทุกท่านไปดูพระประจำวันเกิดกันค่ะ
มิตังสิเลนะธัมโม ทุกขัสสะคาตาจะวิทัตตาจะหิตัสสะเม ธัมมังสาหังนิยาเทมิสริรังชีวิตันติตัง วันทันโตหังจริสามิธัมมังเสวสุธัมมตัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะวัจจยังขัตตุสาสเน วันตมังเนนะยังบุญญังปัสสุตังวิหะ สัพเพปิอันตรังยาเมมเหสุงตัสสะเตชะสา
กายนะวาจายติกันนะโตอัจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน